สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ
ตอนที่ 65 โอกาสขององค์ชายเจ็ด ชัยชนะในการประลองทักษะรัฐศาสตร์ทำให้ชื่อขององค์ชายเจ็ดซูเหยียนโด่งดังไปทั่ววังหลวง และในหมู่ราษฎร ไม่มีใครกล้าดูถูกเขาอีกต่อไปแล้ว แสงแห่งความหวังเริ่มส่องประกายขึ้นในดวงตาของขุนนางหลายคน ซึ่งเคยสิ้นหวังกับการบริหารราชการที่ซบเซาและเต็มไปด้วยการทุจริต องค์ชายธงทำได้ดีมากเพคะ ลลิตากล่าวด้วยรอยยิ้ม ขณะที่ซูเหยียนเดินเข้ามาในตำหนักเหยียนหรู่ หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมราชสำนัก ใบหน้าของเขาแม้จะดูเหน็ดเหนื่อย แต่ดวงตากลับเปล่งประกายด้วยความสุขและความภาคภูมิใจ ซูเหยียนจับมือของลลิตาไว้แน่น เจ้าต่างหากที่ช่วยข้าลลิตา หากไม่มีเจ้า แผนการเหล่านั้นจะไม่มีวันเกิดขึ้นได้ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ซูเหยียนแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยต่อลลิตาอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการกุมมือ การลูบศีรษะ หรือแม้แต่คำพูดอบอุ่นที่ออกมาจากปากของเขาโดยไม่รู้ตัว ทุกสิ่งล้วนบ่งบอกว่าลลิตาได้กลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเขาไปแล้ว ในช่วงหลายสัปดาห์ต่อมา ซูเหยียนได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญมากมายจากฮ่องเต้ โดยเฉพาะการดูแลโครงการปฏิรูปการเกษตร และการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ซึ่งเป็นนโยบายที่เขาเคยนำเสนอในท้องพระโรง ลลิตายังคงเป็นมันสมองเบื้องหลัง เธอใช้ความรู้ด้านการบริหารจัดการที่ทันสมัยจากโลกปัจจุบัน มาปรับใช้กับการดำเนินโครงการต่างๆ เธอช่วยวางแผนระบบชลประทาน จัดระเบียบการจัดสรรน้ำให้เป็นธรรม และตรวจสอบบัญชีการใช้จ่ายงบประมาณอย่างละเอียด เพื่อป้องกันการทุจริต ด้วยความร่วมมือของลลิตา โครงการต่างๆของซูเหยียนประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้น ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ชื่อเสียงขององค์ชายเจ็ดซูเหยียนยิ่งโด่งดังไปทั่วแคว้นต้าหลง องค์ชายเจ็ดทรงเก่งกาจนัก เป็นผู้มีคุณธรรมและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ฮ่องเต้ควรจะแต่งตั้งองค์ชายเจ็ดเป็นองค์รัชทายาทเสียที เสียงชื่นชมเหล่านี้ดังก้องไปทั่วราชสำนักและในหมู่ประชาชน ทำให้ขุนนางหลายคนเริ่มหันมาให้ความเคารพและยอมรับในตัวซูเหยียนมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเห็นถึงอนาคตที่สดใสของแคว้นต้าหลงภายใต้การนำขององค์ชายเจ็ด ทว่าความสำเร็จของซูเหยียนกลับสร้างความไม่พอใจให้กับราชครูและองค์ชายสามสี่อย่างมาก พวกเขารู้สึกเหมือนถูกคุกคามอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ท่านราชครู หากปล่อยให้ไอ้องค์ชายเจ็ดมันมีอำนาจมากขึ้นเช่นนี้ เราคงจะต้องถูกมันโค่นล้มเข้าสักวัน องค์ชายสี่กล่าวด้วยความโกรธแค้นในตำหนักของราชครู ราชครูมีสีหน้าเคร่งเครียด ข้ารู้ มันช่างร้ายกาจนัก คิดไม่ถึงว่ามันจะใช้ชายารองผู้นั้นเป็นเครื่องมือในการช่วงชิงอำนาจ พวกเขาพยายามที่จะขัดขวางการทำงานของซูเหยียน ราชครูยื่นฎีกาคัดค้านนโยบายหลายครั้ง กล่าวหาว่ามีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือไม่มีประสิทธิภาพ แต่ทุกครั้งซูเหยียนและลลิตาก็สามารถโต้แย้งกลับด้วยหลักฐานและผลงานที่ชัดเจน ทำให้ราชครูต้องเสียหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งวันหนึ่ง ข่าวร้ายก็มาถึงวังหลวง ฮ่องเต้ตรงประชวรหนักลงอีกครั้ง อาการทรุดลงอย่างรวดเร็ว ทำให้เหล่าขุนนางและเชื้อพระวงศ์ต่างพากันวิตกกังวล ในท้องพระโรง ฮ่องเต้ทรงสีหน้าซีดเซียว แต่ยังคงความน่าเกรงขาม พระองค์ทรงประทับอยู่บนบัลลังก์โดยมีซูเหยียนยืนอยู่ข้างกาย เหล่าขุนนาง ฮ่องเต้ตรัสเสียงแผ่ว ช่วงนี้อาการของข้าไม่สู้ดีนัก ข้าต้องการผู้ที่สามารถแบ่งเบาภาระและบริหารราชการแทนข้า เพื่อให้บ้านเมืองยังคงสงบสุข เหล่าขุนนางต่างเงียบงัน ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากเสนอชื่อใดๆ ซูเหยียน ฮ่องเต้ตรัสพลางหันมามององค์ชายเจ็ด เจ้าเป็นผู้ที่มีความสามารถและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล เจ้าได้แสดงให้ข้าเห็นแล้วว่า เจ้าสามารถนำพาบ้านเมืองไปสู่ความรุ่งเรืองได้ ดังนั้น นับจากนี้ฮ่องเต้ตรัสเสียงหนักแน่น ข้าขอมอบอำนาจในการเสนอชื่อและแต่งตั้งขุนนางระดับต่ำและกลาง ในกรมคลัง กรมการเกษตร และกรมโยธาธิการให้แก่เจ้า
เสียงฮือฮาดังไปทั่วท้องพระโรง ขุนนางทุกคนต่างตกตะลึงกับพระราชโองการนี้ นี่เป็นอำนาจที่สำคัญยิ่ง และไม่เคยมีองค์ชายคนใดได้รับมาก่อน ในช่วงที่ฮ่องเต้ยังมีพระชนเชียบอยู่ ราชครูและองค์ชายสามสี่มีสีหน้าซีดเผือด พวกเขาพยายามจะคัดค้าน แต่ก็ไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะล้มล้างพระราชโองการได้ เพราะฮ่องเต้ทรงเห็นถึงผลงานที่โดดเด่นของซูเหยียนแล้วจริงๆ ฝ่าบาท กระหม่อมเกรงว่าการมอบอำนาจที่สำคัญเช่นนี้ให้องค์ชายเจ็ดอาจจะไม่เหมาะสมพะยะค่ะ เพราะท่านยังเยาว์วัยและยังไม่เคยบริหารงานใหญ่มากก่อน องค์ชายสามเอ่ยขึ้นอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว ความเยาว์วัยมิได้หมายถึงความไร้ความสามารถ ฮ่องเต้ตรัสเสียงเย็นชา ซูเหยียนได้พิสูจน์ให้ข้าเห็นแล้วว่าเขามีความสามารถยิ่งกว่าผู้สูงวัยบางคนเสียอีก คำพูดของฮ่องเต้ทำให้ราชครูหน้าซีดลงไปอีก การประกาศพระราชโองการในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างฐานอำนาจ และเครือข่ายคนของซูเหยียนในราชสำนัก ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการช่วงชิงบัลลังก์ เมื่อการประชุมสิ้นสุดลง ซูเหยียนก็เรียบกลับมายังตำหนักเหยียนหรู่ ลลิตา เสี่ยวปิ่ง และหานอุ้ยต่างมารอคอยข่าวด้วยความตื่นเต้น องค์ชายเป็นอย่างไรบ้างเพคะลลิตาเอ่ยถามอย่างร้อนรน ซูเหยียนยิ้มอย่างมีความสุข ฮ่องเต้ทรงมอบสิทธิ์ในการแต่งตั้งขุนนางให้ข้าแล้วลลิตาเบิกตากว้างด้วยความยินดี จริงหรือเพคะ นี่เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยเพคะองค์ชาย ท่านจะสามารถสร้างฐานอำนาจของตนเองได้แล้ว ใช่แล้วขอรับองค์ชาย เสี่ยวปิ่งกล่าวด้วยความตื่นเต้น นี่คือโอกาสอันดีที่จะทำให้องค์ชายมีพรรคพวกเพิ่มขึ้นในราชสำนัก เราจะต้องใช้สิทธิ์นี้อย่างรอบคอบ ลลิตากล่าวอย่างจริงจัง เราต้องเลือกคนที่มีความสามารถ ซื่อสัตย์และจงรักภักดีอย่างแท้จริงมาดำรงตำแหน่ง เพื่อเสริมสร้างอำนาจของท่าน ในช่วงหลายวันต่อมา ตำหนักเหยียนหรู่ก็กลายเป็นศูนย์กลางการสรรหาขุนนาง ลลิตา ซูเหยียน เสี่ยวปิ่ง และหานอุ้ยทำงานร่วมกันอย่างขมักเขม้น พวกเขาตรวจสอบประวัติขุนนางหลายคน สัมภาษณ์ผู้สมัครที่มีความสามารถ และพยายามหาผู้ที่มีอุดมการณ์เดียวกับซูเหยียน แม่ทัพใหญ่เหลียงอูก็เข้ามาแสดงความยินดีกับซูเหยียน และเริ่มให้ความร่วมมือในการสรรหาขุนนางเขา เขาเสนอชื่อนายทหารฝีมือดีและซื่อสัตย์บางคนให้ซูเหยียนพิจารณา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความภักดีของเขาได้เริ่มเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งซูเหยียนแล้วจริงๆ ลลิตาช่วยซูเหยียนในการวิเคราะห์บุคลิกภาพและความสามารถของผู้สมัคร โดยใช้หลักการบริหารคนจากโลกปัจจุบันทำให้ซูเหยียนสามารถเลือกขุนนางที่เหมาะสมกับตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าการแต่งตั้งขุนนางจะซับซ้อนถึงเพียงนี้ ซูเหยียนเอ่ยขึ้นใจวันหนึ่งขณะตรวจสอบรายชื่อขุนนางที่เสนอเข้ามา นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเพคะองค์ชาย ลลิตายิ้ม การสร้างเครือข่ายอำนาจที่มั่นคง ต้องใช้เวลาและความอดทน แต่เมื่อท่านมีพรรคพวกที่แข็งแรง ท่านก็จะสามารถเผชิญหน้ากับอุปสรรคใด ๆ ได้อย่างมั่นใจ ซูเหยียนมองลลิตา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความขอบคุณ ขอบคุณเจ้ามากลลิตา เขาจับมือเธอไว้แน่น ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าจากไปอีกแล้ว ลลิตาอบอุ่นใจ เธอยิ้มตอบเขา เธอรู้ว่าการแต่งตั้งขุนนางครั้งนี้จะนำมาซึ่งความท้าทายใหม่ๆ และการต่อต้านที่รุนแรงยิ่งขึ้นจากฝ่ายศัตรู แต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เคียงข้างเขา องค์ชายเจ็ดผู้ที่บัดนี้ได้ก้าวขึ้นสู่เวทีแห่งอำนาจอย่างเต็มตัว
ตอนที่ 66 การมั่นหมายจากฮ่องเต้ ชัยชนะในการประลองทักษะรัฐศาสตร์ และการที่ฮ่องเต้ทรงมอบสิทธิ์ในการแต่งตั้งขุนนางให้แก่ซูเหยียนอย่างเป็นทางการ ได้จุดประกายความหวังครั้งใหม่ในราชสำนัก แสงแห่งอนาคตที่เคยมืดมิด บัดนี้เริ่มสว่างไสวขึ้นภายใต้การนำขององค์ชายเจ็ดผู้ที่เคยถูกดูแคลนว่าไร้พิษสง ท่านชายารองเพคะ องค์ชายเจ็ดทรงได้รับมอบหมายให้ดูแลการปฏิรูปกรมคลังด้วยนะเพคะ เสี่ยวปิ่งรายงานด้วยความตื่นเต้น ใบหน้าของเขามีรอยยิ้มกว้าง ขุนนางหลายคนเริ่มหันมาเข้าหาองค์ชายแล้วเพคะ ลลิตายิ้มอย่างพึงพอใจ เป็นเรื่องที่ดีเพคะเสี่ยวปิ่ง เราต้องใช้โอกาสนี้ในการสร้างฐานอำนาจขององค์ชายให้มั่นคง ซูเหยียนกับลลิตาทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด ในการคัดเลือกและแต่งตั้งขุนนาง แม้ซูเหยียนจะมีอำนาจในการตัดสินใจขั้นสุดท้าย แต่เขาก็รับฟังคำแนะนำและวิเคราะห์ของลลิตาอย่างละเอียดถี่ถ้วน ลลิตาใช้ความรู้ด้านการบริหารบุคคลจากโลกปัจจุบัน มาช่วยคัดเลือกคนที่มีความสามารถ ซื่อสัตย์และมีวิสัยทัศน์ที่สอดคล้องกับซูเหยียนทำให้การแต่งตั้งขุนนางเป็นไปอย่างราบรื่น และได้คนดีมีฝีมือ ข้าไม่เคยคิดเลยว่า การแต่งตั้งขุนนางจะซับซ้อนถึงเพียงนี้ ซูเหยียนเอ่ยขึ้นในวันหนึ่ง ขณะตรวจสอบรายชื่อขุนนางที่เสนอเข้ามา บางคนดูเหมือนจะซื่อสัตย์แต่กลับแฝงเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ นั่นแหละคือความยากของวังหลวงเพคะองค์ชาย ลลิตายิ้ม แต่ตราบใดที่เราทำงานร่วมกัน เราก็จะผ่านมันไปได้ ซูเหยียนมองลลิตา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรักและความไว้วางใจ เจ้าพูดถูก เขียวกุมมือเธอไว้แน่น ตราบใดที่เราอยู่ด้วยกัน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นทุกวัน บทสนทนาของพวกเขาไม่ใช่แค่เรื่องงานราชการ แต่เป็นเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ความห่วงใยที่ซูเหยียนแสดงออกต่อลลิตาอย่างเปิดเผยทำให้คนรอบข้างต่างรับรู้ถึงความผูกพันที่แน่นแฟ้นของพวกเขาทว่าความสำเร็จของซูเหยียนกลับเป็นเสี้ยนหนามตำใจราชครูและองค์ชายสี่อย่างหนัก พวกเขาเห็นอำนาจของซูเหยียนเติบโตอย่างรวดเร็วราวกับไฟป่า และตระหนักได้ว่าหากไม่รีบหาทางสกัดไว้พวกเขาจะต้องถูกโค่นล้มอย่างแน่นอน ท่านราชครู เราจะปล่อยให้ไอ้องค์ชายเจ็ดมันมีอำนาจมากขึ้นเช่นนี้ไม่ได้แล้วนะพะยะค่ะ องค์ชายสี่กล่าวด้วยความร้อนรน ราชครูมีสีหน้าเคร่งเครียด ดวงตาของเขาฉายแววชั่วร้าย ข้ารู้ มันช่างร้ายกาจนัก การจะล้มมันตรงๆนั้น ยากยิ่งนักในตอนนี้ เราต้องหาทางผูกมัดมันเสียก่อน ราชครูครุ่นคิดอย่างหนัก พลางมองไปยังพระตำหนักของฮ่องเต้ที่ประชวรหนัก เขาเห็นโอกาสที่จะใช้ฮ่องเต้เป็นเครื่องมือในการทำลายซูเหยียน และผูกมัดองค์ชายเจ็ดให้เข้าสู่ระบบที่พวกเขาควบคุมได้
ในอีกไม่กี่วันต่อมาฮ่องเต้ที่ประชวรหนักลงอีกครั้ง ทรงมีพระราชโองการเรียกประชุมราชสำนักโดยด่วน ท้องพระโรงเต็มไปด้วยความกังวลและสงสัยว่าฮ่องเต้จะทรงมีพระราชโองการสำคัญอันใด เมื่อฮ่องเต้ทรงประทับบนบัลลังก์ด้วยสีหน้าซีดเซียว พระองค์ก็ตรัสขึ้นด้วยพระสุรเสียงแผ่วเบา แต่ก็ดังก้องไปทั่วท้องพระโรง เหล่าขุนนาง ตอนนี้อาการของข้าไม่สู้ดีนัก ข้าต้องการเห็นความมั่นคงของราชวงศ์ก่อนที่ข้าจะจากไป เหล่าขุนนางต่างเงียบงัน ไม่มีใครกล้าเอ่ยปาก ซูเหยียน ฮ่องเต้ทรงตรัสพลางหันมามององค์ชายเจ็ด เจ้าเป็นผู้ที่มีความสามารถและคุณธรรม ข้าต้องการให้เจ้ามีฐานะที่มั่นคงยิ่งขึ้น เพื่อเป็นรากฐานของราชวงศ์ในภายภาคหน้า ซูเหยียนรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย แต่ก็ยังคงสงบนิ่ง ดังนั้นข้าขอมีพระราชโองการให้ องค์ชายเจ็ด ซูเหยียน มั่นหมายกับองค์หญิงหลิงฮวา และให้จัดพิธีมั่นในอีก1 เดือนข้างหน้าคำประกาศของฮ่องเต้เปรียบเสมือนสายฟ้าฟาดลงกลางท้องพระโรง เสียงฮือฮาดังไปทั่วท้องพระโรง ขุนนางทุกคนต่างตกตะลึงกับพระราชโองการนี้ ซูเหยียนยืนตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาป ใบหน้าของเขาซีดเพือดลงทันที ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อ เขาไม่เคยคิดว่าฮ่องเต้จะทรงมีรับสั่งเช่นนี้ ฮ่องเต้ ทรงว่าอย่างไรนะพะยะคะ ซูเหยียนพึมพำกับตัวเองราวกับไม่เชื่อหูตนเอง เขาเหลือบมองไปยังราชครูและองค์ชายสี่ที่มุมห้อง เขาเห็นรอยยิ้มเย้ยหยัน และแววตาที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจบนใบหน้าของพวกเขา เขาตระหนักได้ทันทีว่านี่คือแผนการของพวกมัน พวกมันกำลังใช้ฮ่องเต้เป็นเครื่องมือในการทำลายเขา องค์หญิงหลิงฮวา คือบุตรสาวของเสนาบดีกรมพิธีการ ผู้เป็นคนสนิทของราชครู การแต่งงานครั้งนี้ย่อมเป็นการผูกมัดเขาเข้ากับฝ่ายราชครู และเป็นการทำลายความสัมพันธ์ของเขากับลลิตาอย่างสิ้นเชิง ฝ่าบาท กระหม่อม กระหม่อม ซูเหยียนพยายามจะเอ่ยคัดค้าน แต่ก็ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากลำคอ พระราชโองการนี้เป็นอันสิ้นสุด ฮ่องเต้ตรัสเสียงแผ่ว แล้วก็ทรงประทับกลับไปในบัลลังก์ ซูเหยียนกลับมายังตำหนักเหยียนหรูด้วยความสับสนและเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เขาไม่สามารถยอมรับการมั่นหมายนี้ได้ เพราะเขารักลลิตา และเขาให้คำมั่นสัญญาในใจว่าจะไม่ปล่อยเธอไป เขาเดินวนไปมาในห้องอย่างร้อนรน ใบหน้าของเขาแดงก่ำไปด้วยความโกรธ ความเจ็บปวดและความสิ้นหวัง เขาไม่รู้จะทำอย่างไรดี
องค์ชาย เกิดอะไรขึ้นเพคะ เวทจ้าเสียทางตาเสี่ยวเหยียน ลลิตาเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วงเมื่อเห็นท่าทีของซูเหยียน เมื่อซูเหยียนเห็นลลิตา ใบหน้าของเขาก็ยิ่งบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด เขาวิ่งเข้าไปหาลลิตา แล้วโผล่เข้ากอดเธอแน่นราวกับกลัวว่าเธอจะหายไปจากเขา ลลิตา เจ้า ฮ่องเต้ ฮ่องเต้มีรับสั่งให้ข้ามั่นหมายกับองค์หญิงหลิงฮวา ซูเหยียนกล่าวเสียงสั่นเครือ น้ำตาของเขาเริ่มเอ่อคลอในดวงตา ลลิตาเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เธอรับรู้ถึงความเจ็บปวดของซูเหยียนที่แผ่ซ่านออกมาจากอ้อมกอดของเธอ เธอเองก็รู้สึกเจ็บปวดไม่แพ้กัน ราวกับมีคมมีดกรีดลงกลางหัวใจ เธอตระหนักได้ว่านี่คือฮาเร็มกลับหัวที่เธอเคยตั้งใจจะทำ แต่บัดนี้มันกลับมาทำร้ายเธอเอง เธอเคยคิดว่าการยอมให้ซูเหยียนมีฮาเร็มก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ณตอนนี้เมื่อมันเกิดขึ้นจริงและคนที่ซูเหยียนจะมั่นหมายด้วยไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นคนของราชครู และที่สำคัญที่สุดคือ เธอลักเข้าไปแล้ว นี่คือแผนการของราชครูเพคะองค์ชาย ลลิตากล่าวอย่างแผ่วเบา พวกเขาพยายามจะทำลายเรา ซูเหยียนปล่อยกอด เขาเงยหน้าขึ้นมองลลิตา ดวงตาของเขาแดงก่ำ ข้าไม่สามารถยอมรับการมั่นหมายนี้ได้ลลิตา ข้าไม่ต้องการนาง แต่ท่านก็ไม่สามารถขัดพระราชโองการของฮ่องเต้ได้นี่เพคะ ลลิตากล่าวด้วยน้ำเสียงเจ็บปวด การขัดพระราชโองการอาจทำให้ท่านถูกปลดออกจากตำแหน่งหรือแย่กว่านั้น แล้วเจ้าจะให้ข้ายอมรับเรื่องนี้อย่างนั้นหรือ ซูเหยียนตะโกนเสียงดัง เจ้าจะให้ข้ายอมรับการแต่งงานที่ข้าไม่ต้องการ แล้วทอดทิ้งเจ้าอย่างนั้นหรือ ไม่มีทาง ข้าไม่มีทางทำเช่นนั้น ซูเหยียนกำมือลลิตาไว้แน่น ข้าจะไม่ทอดทิ้งเจ้า ลลิตา ข้าสัญญา ข้าจะหาทางแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้ เสี่ยวปิงและหานยู่ที่อยู่ด้านนอกห้องได้ยินบทสนทนาทั้งหมด พวกเขามองหน้ากันด้วยความกังวลใจ นี่คือวิกฤตครั้งใหญ่ที่อาจส่งผลกระทบต่ออนาคตขององค์ชายเจ็ดทั้งหมด องค์ชาย การขัดพระราชโองการเป็นเรื่องใหญ่และอันตรายนักพะยะค่ะ แล้วเจ้าจะให้ข้ายอมรับอย่างนั้นหรือเสี่ยวปิง ซูเหยียนหันไปมองเสี่ยวปิงด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เจ้าจะให้ข้ายอมรับการแต่งงานที่ข้าไม่ต้องการ เพื่อแลกกับอำนาจอย่างนั้นหรือ ลลิตาจับมือซูเหยียนไว้แน่น ท่านใจเย็นก่อนเพคะองค์ชาย การโกรธไม่ได้ช่วยอะไร เราต้องใช้สติคิดหาทางแก้ไข เธอหันไปมองเสี่ยวปิ่งและหานยู่ พวกเราต้องช่วยกันหาทางออก เราต้องหาทางปฏิเสธการมั่นหมายนี้ หรืออย่างน้อยก็ต้องหาทางเลื่อนพิธีออกไปให้ได้ แต่มันเป็นพระราชโองการนะเพคะ หันยุเอ่ยด้วยความกังวล พระราชโองการที่ถูกบงการโดยราชครู ลลิตาเออย่างเด็ดเดี่ยว เราไม่มีทางยอมรับมันได้เด็ดขาด เราต้องหาทางแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้ ซูเหยียนมองลลิตา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวัง เขาตระหนักว่าเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เขาจะไม่มีวันยอมแพ้ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลลิตาและเพื่ออนาคตของพวกเขา
ตอนที่ 67 วังหลวงสั่นสะเทือน ข่าวพระราชโองการให้องค์ชายเจ็ดมั่นหมายกับองค์หญิงหลิงฮัว แผ่สะพัดไปทั่ววังหลวงดุจไฟป่า ขุนนางหลายคนต่างพากันแปลกใจ บ้างก็ยินดีที่องค์ชายเจ็ดจะได้มีฐานะที่มั่นคงยิ่งขึ้น บ้างก็ไม่พอใจที่อำนาจของราชครูกำลังจะขยายใหญ่ขึ้นอีกครั้ง ทว่าที่ตำหนักเหยียนรู ความรู้สึกของซูเหยียนและลาลิตา กลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสับสน เราจะทำอย่างไรดีเพคะ องค์ชาย ลาลิตากล่าวด้วยน้ำเสียงเจ็บปวด ดวงตาของเธอแดงก่ำ เราจะขัดพระราชโองการของฮ่องเต้ได้อย่างไร ซูเหยียนเดินวนไปมาในห้องอย่างร้อนรน ใบหน้าของเขาซีดเผือด ข้าไม่สามารถยอมรับการมั่นหมายนี้ได้ ลลิตา ข้าไม่ต้องการนาง เขาโผล่เข้ากอดลลิตาแน่น ข้าจะไม่มีวันทอดทิ้งเจ้า ข้าสัญญา เสี่ยวปิ่งและหันยุ้ยที่อยู่ร่วมหารือด้วย ต่างก็รู้สึกร้อนใจ พวกเขารู้ว่าการขัดพระราชโองการของฮ่องเต้นั้น เป็นเรื่องร้ายแรงถึงขั้นประหารชีวิต และซูเหยียนก็กำลังแสดงความโกรธแค้นออกมาอย่างรุนแรง องค์ชาย โปรดใจเย็นก่อนพะยะค่ะ เสี่ยวปิ่งเอ่ยขึ้นอย่างระมัดระวัง เราต้องคิดหาทางออกที่ชาญฉลาดที่สุดพะยะค่ะ ลลิตาปลอบซูเหยียนเบาๆ องค์ชายเพคะ การโกรธมิได้ช่วยอะไร เราต้องใช้สติ เธอหันไปมองเสี่ยวปิ่งและหันยุ่ย เราต้องหาเหตุผลที่สมเหตุสมผลที่สุดในการปฏิเสธพระราชโองการ โดยไม่ทำให้ฮ่องเต้ทรงกริ้ว และไม่เปิดช่องให้ราชครูเล่นงานเราได้ พวกเขาใช้เวลาตลอดทั้งคืนในการปรึกษาหารือ ลลิตาใช้ความรู้ด้านจิตวิทยาและการเมืองของเธอ วิเคราะห์สถานการณ์อย่างรอบคอบ เธอตระหนักว่าฮ่องเต้ทรงออกพระราชโองการนี้ด้วยความหวังดี โดยไม่รู้ถึงความจริงว่าองค์หญิงหลิงฮัวเป็นคนของราชครู และที่สำคัญที่สุดคือความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างซูเหยียนและลลิตา เราไม่สามารถบอกความจริงกับฮ่องเต้ได้ทั้งหมด เพราะนั่นจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก เช่นนั้น เราจะปฏิเสธอย่างไร หันยุ้ยเอ่ยถาม เราจะปฏิเสธอย่างสุภาพและมีเหตุผล ลลิตาตอบ เราจะอ้างถึงความจงรักภักดีต่อฮ่องเต้ และความปรารถนาที่จะทุ่มเทให้กับราชการอย่างเต็มที่ โดยยังไม่พร้อมที่จะรับภาระทางครอบครัวในตอนนี้ ซูเหยียนมองลลิตาด้วยความคาดหวัง
เจ้าคิดว่าฮ่องเต้จะทรงเชื่อหรือ ฮ่องเต้ทรงเป็นผู้ที่รักแผ่นดินและราษฎร ลลิตาอธิบาย หากเราแสดงให้พระองค์เห็นว่าเราจริงใจที่จะรับใช้บ้านเมืองอย่างแท้จริง พระองค์ย่อมต้องทรงเข้าพระทัย แผนการถูกวางไว้อย่างละเอียด ทุกคำพูดที่ซูเหยียนจะใช้ ทุกท่าทีที่เขาจะแสดงออก ถูกซ้อมแล้วซ้อมอีกเพื่อให้เป็นธรรมชาติและน่าเชื่อถือที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้น ท้องพระโรงเต็มไปด้วยความตึงเครียด ขุนนางทุกคนต่างจับจ้องไปที่องค์ชายเจ็ด พวกเขารู้ว่าวันนี้จะมีการประกาศรายละเอียดของพิธีหมั้น แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซูเหยียนเดินเข้ามาในท้องพระโรงพร้อมกับลลิตา ลลิตายืนอยู่ห่างๆเล็กน้อย แต่สายตาของเธอมองตรงไปยังซูเหยียนอย่างให้กำลังใจ ซูเหยียนมีสีหน้าเรียบเฉย แต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความแน่วแน่และมุ่งมั่น ฮ่องเต้ประทับอยู่บนบัลลังก์ พระพักตร์ซีดเซียว แต่ยังคงความน่าเกรงขาม ราชครูและองค์ชายสี่ที่ยืนอยู่ไม่ไกลนัก มีสีหน้าพึงพอใจอย่างเห็นได้ชัด หัวหน้าขันทีเริ่มประกาศรายละเอียดของพิธีหมั้น น้ำเสียงของเขาดังกังวานไปทั่วท้องพระโรง ด้วยพระราชโองการของฮ่องเต้ ขอประกาศว่า องค์ชายเจ็ดซูเหยียน ทรงมั่นหมายกับองค์หญิงหลิงฮัว แต่ก่อนที่หัวหน้าขันทีจะกล่าวจบ เสียงทุ้มกันที่หนักแน่นก็ดังขึ้นขัดจังหวะ เรียนฝ่าบาท กระหม่อมมีเรื่องสำคัญยิ่งจะกราบทูลพะยะค่ะ ซูเหยียนเดินออกมาจากแถวขุนนาง เขาสวมชุดขุนนางสีขาวสะอาด ใบหน้าของเขาเปี่ยมด้วยความเคารพ แต่แววตาของเขามั่นคงและเด็ดเดี่ยว ฮ่องเต้เลิกคิ้วเล็กน้อย มีเรื่องอันใดหรือซูเหยียน เรียนฝ่าบาท ซูเหยียนคุกเข่าลงต่อหน้าฮ่องเต้ กระหม่อมซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของฝ่าบาทยิ่งนัก ที่ทรงประทานการมั่นหมายนี้ให้แก่กระหม่อม เหล่าขุนนางต่างมองหน้ากันด้วยความสงสัย พวกเขาคิดว่าซูเหยียนจะยอมรับการมั่นหมาย แต่กระหม่อมมิอาจรับพระราชโองการนี้ได้พะยะค่ะ คำพูดของซูเหยียนเปรียบเสมือนสายฟ้าฟาดลงกลางท้องพระโรง เสียงฮือฮาดังสนั่นไปทั่วท้องพระโรง ขุนนางทุกคนต่างตกตะลึง พวกเขาไม่เคยเห็นใครกล้าขัดพระราชโองการของฮ่องเต้เช่นนี้มาก่อน ราชครูและองค์ชายสี่มีสีหน้าเปลี่ยนเป็นซีดเผือด รอยยิ้มที่เคยประดับอยู่บนใบหน้าของพวกเขา บัดนี้ได้เลือนหายไปแล้ว พวกเขาไม่คิดว่าซูเหยียนจะกล้าปฏิเสธถึงขนาดนี้ เจ้าว่าอย่างไรนะ ฮ่องเต้ตรัสเสียงดัง พระพักตร์ของพระองค์แรงก่ำด้วยความโกรธ เจ้ากล้าขัดพระราชโองการของฉันอย่างนั้นหรือ หาไม่ได้พะยะค่ะฝ่าบาท ซูเหยียนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แสดงออกถึงความเคารพอย่างสูงสุด กระหม่อมไม่ได้คิดจะขัดพระราชโองการของฝ่าบาทเลยแม้แต่น้อย แต่กระหม่อมเพียงอยากกราบทูลความจริงให้ฝ่าบาททรงทราบพะยะค่ะ ความจริงอันใด ฮ่องเต้ตรัสเสียงกร้าว เรียนฝ่าบาท ซูเหยียนกล่าวก่อ กระหม่อมทราบดีว่าฝ่าบาททรงประทานการมั่นหมายนี้ด้วยความหวังดี ที่ต้องการให้กระหม่อมมีฐานะที่มั่นคงและมีเครือข่ายอำนาจที่แข็งแกร่ง แต่กระหม่อมตระหนักว่าตอนนี้ กระหม่อมยังไม่พร้อมที่จะรับภาระทางครอบครัวใดๆทั้งสิ้นพะยะค่ะ กระหม่อมอยากทุ่มเททั้งชีวิตและจิตใจให้กับการรับใช้บ้านเมือง ให้กับการแก้ไขปัญหาของราษฎร และการสร้างความมั่นคงให้แก่แคว้นดารงพะยะค่ะ กระหม่อมเกรงว่าหากกระหม่อมต้องรับภาระทางครอบครัวในตอนนี้ จะทำให้กระหม่อมไม่สามารถทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างเต็มที่ และนั่นจะทำให้กระหม่อมรู้สึกผิดต่อฝ่าบาทและต่อราษฎรพะยะค่ะ ฮ่องเต้สามเงียบไป พระองค์มองซูเหยียนด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน ความโกรธที่เคยมีเริ่มจางหายไปบ้าง เจ้าพูดเช่นนี้ เจ้าไม่กล้าถูกลงโทษอย่างหนักงั้นหรือ องค์ชายสามตะโกนขึ้นเพื่อพยายามซ้ำเติมซูเหยียน กระหม่อมไม่กล้าพะยะค่ะ ซูเหยียนตอบอย่างหนักแน่น เพราะสิ่งที่กระหม่อมทำนั้นเป็นไปเพื่อความดีของบ้านเมือง เพื่อความจงรักภักดีต่อฝ่าบาท และเพื่อความบริสุทธิ์ใจที่จะรับใช้แผ่นดินพะยะค่ะ คำพูดของซูเหยียนสร้างความประทับใจให้กับเหล่าขุนนางหลายคน พวกเขาเห็นถึงความจริงใจ ความกล้าหาญ และความมุ่งมั่นที่ซูเหยียนมีต่อราชวงศ์ ราชครูและองค์ชายสี่มีสีหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้น แผนการของพวกเขาถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง ฮ่องเต้ถอนหายใจยาว ซูเหยียน เจ้าช่างกล้าหาญนักนะ พระองค์ตรัสเสียงแผ่ว แต่การขัดพระราชโองการของฉันย่อมต้องมีบทลงโทษ กระหม่อมยินดีน้อมรับทุกบทลงโทษพะยะค่ะ ซูเหยียนกล่าวอย่างนอบน้อม เช่นนั้น ฉันขอสั่งลดตำแหน่งของเจ้าหนึ่งขั้น และให้เจ้าไปดูแลเรื่องการจัดสรรเสบียงในกองทัพชายแดนเป็นเวลา3 เดือน โดยไม่อนุญาตให้มีผู้ติดตาม คำสั่งของฮ่องเต้สร้างความฮือฮาไปทั่วท้องพระโรง แม้จะถูกลดตำแหน่ง แต่การที่ซูเหยียนได้ไปดูแลเรื่องการจัดสรรเสบียงในกองทัพชายแดนนั้น ถือเป็นการมอบโอกาสให้เขาสร้างความสัมพันธ์กับเหล่าทหาร และเป็นการขยายอำนาจทางอ้อม และที่สำคัญที่สุดคือฮ่องเต้ไม่ได้บังคับให้เขามั่นหมายอีกต่อไป ลลิตาที่ยืนอยู่ห่างๆถึงกับถอนหายใจอย่างโล่งอก ซูเหยียนทำสำเร็จแล้วเพคะองค์ชาย เราทำสำเร็จแล้วเพคะองค์ชาย ลลิตากระซิบ ใช่แล้ว ซูเหยียนเมยข้าไม่เสียใจเลยที่ปฏิเสธการมั่นหมายนั้น เขาก้มลงมองลลิตา เพราะข้ามีเจ้าแล้ว คำพูดของซูเหยียนทำให้หัวใจของลลิตาอบอุ่น เธอรู้ว่าการปฏิเสธครั้งนี้ เป็นการประกาศต่อหน้าทุกคนว่าเขารักเธอเพียงผู้เดียว และนั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับความรักของพวกเขา และเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหญ่ในวังหลวงที่กำลังจะปะทุขึ้น
ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม EP ถัดไป